สถาบันมะเร็งแห่งชาติ ก่อตั้งโดยมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด โดยได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลญี่ปุ่น ภายใต้แผนโคลัมโบ และในวันอังคารที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ได้ทรงพระกรุณา เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดอาคารหลังแรก และพระราชทานนามว่าอาคารดำรงนิราดูล ซึ่งมีความหมายว่าปราศจากความโศกเศร้าอาดูลตลอดไป และได้ขอพระบรมราชานุญาต ขอพระราชทานถือเอาวันที่ สิบ ธันวาคมของทุกปี เป็นวันต่อต้านโรคมะเร็งแห่งชาติ สถาบันมะเร็งแห่งชาติมีวิสัยทัศน์เป็นสถาบันชั้นนำด้านโรคมะเร็งระดับชาติ และมีพันธกิจในการผลิตและพัฒนาองค์ความรู้และเทคโนโลยีด้านโรคมะเร็ง เพื่อเป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย สามารถถ่ายทอดสู่เครือข่ายองค์กร บุคลากรทางการแพทย์และประชาชน ให้บริการทางการแพทย์ในระดับที่มีความซับซ้อนต้องใช้เทคโนโลยีชั้นสูงอย่างเหมาะสม สถาบันมะเร็งแห่งชาติมีภารกิจหลักที่สำคัญสองด้าน ได้แก่ เป็นองค์กรหลักในการกำหนดนโยบาย การควบคุมและป้องกันโรคมะเร็งระดับชาติ และเป็นศูนย์ความเป็นเลิศด้านโรคมะเร็งอย่างครบวงจร ภารกิจในการกำหนดนโยบายการควบคุมและป้องกันโรคมะเร็งระดับชาติ มีการจัดทำแผนการป้องกัน และควบคุมโรคมะเร็งแห่งชาติมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ฉบับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึงฉบับปัจจุบันซึ่งเป็นฉบับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และได้นำไปสู่การปฏิบัติจริงในเขตสุขภาพทั่วประเทศ ผ่านแผนพัฒนาระบบบริการสุขภาพ หรือ Service Plan สาขาโรคมะเร็ง โดยมีเป้าหมายหลักเพื่อลดอัตราการป่วย ลดอัตราการตายจากโรคมะเร็ง ลดระยะเวลารอคอยการรักษา ซึ่งประกอบด้วยเจ็ดยุทธศาสตร์หลักที่สำคัญ ได้แก่ การป้องกันและการรณรงค์เพื่อลดความเสี่ยงการตรวจคัดกรองและค้นหามะเร็งระยะเริ่มต้น การตรวจวินิจฉัยโรคมะเร็ง การรักษาโรคมะเร็ง การดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคอง สารสนเทศโรคมะเร็ง และการวิจัยด้านโรคมะเร็ง ในส่วนภารกิจการเป็นศูนย์ความเป็นเลิศด้านโรคมะเร็งอย่างครบวงจรนั้น สถาบันมะเร็งแห่งชาติ ให้บริการคลินิกตรวจค้นหาความเสี่ยงด้านโรคมะเร็ง โดยมีผู้เข้ารับบริการตรวจสุขภาพประมาณ สี่หมื่น รายต่อปีมีการตรวจวินิจฉัยด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย เช่น การส่องกล้องระบบทางเดินอาหารที่ครบวงจร การตรวจเต้านมโดยใช้เครื่องดิจิตอลเมมโมแกรม ศูนย์วินิจฉัยมะเร็งเต้านมด้วยเครื่องถ่ายภาพแกมมา และมีการให้บริการเชิงรุก โดยรถโมบายดิจิตอลเมมโมแกรมไปให้บริการทั่วประเทศ ในส่วนของการรักษา สถาบันมะเร็งแห่งชาติให้การรักษาโรคมะเร็งครบทุกด้าน ในระดับสูงกว่าตติยภูมิ ทั้งการผ่าตัด การให้ยาเคมีบำบัด และการฉายรังสี มีคลินิกให้บริการเฉพาะทางโรคมะเร็ง มีศูนย์รับส่งต่อผู้ป่วยที่มาจากทุกจังหวัดทั่วประเทศ นอกจากนั้นยังมีการใช้เทคโนโลยีทันสมัยในการรักษาโรค อาทิเช่น การผ่าตัดผ่านกล้อง ศูนย์บำบัดรักษาโรคมะเร็งด้วยความร้อนเฉพาะที่ การให้ยาเคมีบำบัดทางหลอดเลือดแดงตับ โดยมีจำนวนคนไข้ที่เข้ารับการรักษาเป็นอันดับต้นๆในประเทศไทย การฉายรังสีระหว่างการผ่าตัดซึ่งเป็นเครื่องฉายรังสีระหว่างผ่าตัดเครื่องแรกของกระทรวงสาธารณสุข โดยมีผู้รับบริการแผนกผู้ป่วยนอกกว่า สามแสน ครั้งต่อปี แผนกผู้ป่วยในประมาณ แปดพัน ครั้งต่อปี มีเตียงรับผู้ป่วยในจำนวน สองร้อย เตียง นอกจากนั้น สถาบันมะเร็งแห่งชาติยังเป็นหน่วยงานต้นแบบในการให้การดูแลผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายแบบประคับประคอง และมีการติดตามดูแลอย่างต่อเนื่องที่บ้านจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต สถาบันมะเร็งแห่งชาติ เป็นศูนย์การวิจัยด้านการควบคุมโรคมะเร็ง โดยมีผลงานวิจัยปีละมากกว่า ยี่สิบ เรื่อง ที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างนักวิจัยทั้งในประเทศและต่างประเทศ มีผลงานวิจัยที่สำคัญในระดับปรีคลินิก ระดับคลินิก และการประเมินเทคโนโลยี รวมทั้งการวิจัยเพื่อพัฒนารูปแบบที่เหมาะสมกับการคัดกรองโรคมะเร็ง เช่น การวิจัยสารบ่งชี้ด้านโรคมะเร็ง งานวิจัยสมุนไพร เช่น เหงือกปลาหมอ ทองพันช่าง ขมิ้นชัน ทั้งในระดับเซลล์และในระดับสัตว์ทดลอง งานวิจัยทางคลินิก เน้นงานวิจัยแบบพหุสถาบันในระดับนานาชาติ เช่น การประเมินผลของยาเคมีบำบัดสูตรใหม่ งานวิจัยประเมินเทคโนโลยี เน้นการประเมินความคุ้มค่าทางการแพทย์ที่สำคัญ ในการวินิจฉัยและรักษาโรคมะเร็ง เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับประเทศไทย และการวิจัยระดับประชากร เพื่อเป็นต้นแบบในการนำไปใช้ในระดับประเทศ สถาบันมะเร็งแห่งชาติเป็นสถาบันฝึกอบรม ทั้งหลักสูตรระยะสั้นและระยะยาวสำหรับบุคลากรทางการแพทย์มากกว่า ยี่สิบ หลักสูตร ที่สำคัญได้แก่ การฝึกอบรมแพทย์ประจำบ้านต่อยอด อนุสาขาศัลยศาสตร์มะเร็งวิทยาหลักสูตร สอง ปี หลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทางสาขาการพยาบาลผู้ป่วยโรคมะเร็ง หลักสูตร สี่ เดือน หลักสูตรการอบรมเชิงบูรณาการด้านมะเร็งเต้านม และหลักสูตร Cancer Nurse Coordinator ให้แก่พยาบาลทั้ง สิบสอง เขตสุขภาพทั่วประเทศ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงาน Service Plan ด้านโรคมะเร็ง อีกทั้งยังเป็นแหล่งศึกษาดูงานให้กับนักศึกษาแพทย์ นักศึกษาพยาบาล แพทย์ประจำบ้านสาขาต่างๆ และจัดบรรยายความรู้โรคมะเร็งให้แก่ประชาชนอย่างต่อเนื่อง สถาบันมะเร็งแห่งชาติ ให้ความสำคัญกับการป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง และการดูแลสุขภาพด้วยตนเอง ผ่านสื่อประชาสัมพันธ์ความรู้ในรูปแบบต่างๆ อาทิ ห้า ทำ ห้า ไม่ ห่างไกลมะเร็ง เจ็ด สัญญาณอันตรายของโรคมะเร็ง แอนิเมชันการตรวจเต้านมด้วยตนเอง นอกจากนั้นยังจัดทำสายรัดข้อมือและเนคไทในการรณรงค์ต้านภัยโรคมะเร็งที่พบบ่อยในประเทศไทย และการทำแอปพลิเคชันรู้ทันโรคมะเร็งบนสมาร์ทโฟน สถาบันมะเร็งแห่งชาติ เป็นหน่วยงานหลักของประเทศในการจัดกิจกรรมรณรงค์ต้านภัยมะเร็ง โดยมีกิจกรรมที่สำคัญได้แก่ โครงการรณรงค์ สี่ กุมภาพันธ์ วันมะเร็งโลก โครงการรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านโรคมะเร็งแห่งชาติ สิบ ธันวาคม โครงการรณรงค์ต้านภัยมะเร็งที่สำคัญ เช่น มะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักในเดือนมีนาคม มะเร็งเต้านมในเดือนตุลาคม เป็นต้น ภารกิจด้านการตรวจคัดกรอง เพื่อค้นหามะเร็งในระยะเริ่มต้นนั้น สถาบันมะเร็งแห่งชาติ ร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ จัดทำโครงการคัดกรองมะเร็งปากมดลูก เจ็ดสิบหก จังหวัด และผลักดันให้เป็นนโยบายระดับชาติ มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทำให้สตรีไทยสามารถได้รับบริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ส่งผลให้อุบัติการณ์ของโรคมะเร็งปากมดลูกลดลงเป็นอันดับสองจากที่เคยเป็นอันดับหนึ่งของสตรีไทยในอดีต สถาบันมะเร็งแห่งชาติร่วมกับราชวิทยาลัยแพทย์และองค์กรวิชาชีพสาขาต่างๆ จัดทำแนวทางการวินิจฉัยและรักษาโรคมะเร็งที่เป็นปัญหาหลักของประเทศไทยมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพื่อให้แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์นำไปใช้ในทิศทางเดียวกัน ปัจจุบันได้ดำเนินการไปแล้วในมะเร็งเจ็ดอวัยวะ สถาบันมะเร็งแห่งชาติเป็นหน่วยงานหลักในการจัดทำสถิติโรคมะเร็งของประเทศไทยมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม มีการพัฒนาโปรแกรมการทำทะเบียนมะเร็งเพื่อให้โรงพยาบาลทั่วประเทศสามารถส่งข้อมูลมายังสถาบันมะเร็งแห่งชาติได้โดยตรง และข้อมูลทะเบียนมะเร็งระดับชาตินี้ยังได้ส่งไปเผยแพร่ในเว็บไซต์ Global Can เพื่อเป็นฐานข้อมูลโรคมะเร็งของประเทศไทยในระดับนานาชาติ สถาบันมะเร็งแห่งชาติได้ลงนามบันทึกความร่วมมือทางวิชาการกับองค์กรในประเทศและต่างประเทศที่สำคัญได้แก่ ลงนามความร่วมมือกับองค์การเภสัชกรรม เพื่อนำเภสัชภัณฑ์ยาสมุนไพรมาวิจัยทางคลินิกในผู้ป่วยโรคมะเร็ง ลงนามความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยนาโกย่าประเทศญี่ปุ่นในการจัดตั้งศูนย์วิจัยและค้นหามะเร็งระบบทางเดินอาหารในระยะเริ่มต้น โดยมีเป้าหมายให้เป็นศูนย์ฝึกอบรมเทคโนโลยีใหม่ในการค้นหามะเร็งระยะเริ่มต้นของภูมิภาคอาเซียน อีกภารกิจหนึ่งที่สำคัญ สถาบันมะเร็งแห่งชาติ เป็นหน่วยงานหลักของประเทศไทยในการประสานความร่วมมือด้านโรคมะเร็งกับนานาชาติในระดับภูมิภาคอาเซียน ได้มีการจัดทีมวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านการทำทะเบียนมะเร็ง ด้านการใช้กล้องคอลโปสโคปในผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูก ไปให้ความรู้แก่บุคลากรทางการแพทย์ในประเทศเมียนมา กัมพูชา สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และอินโดนีเซีย นอกจากนี้สถาบันมะเร็งแห่งชาติยังมีเครือข่ายความร่วมมือด้านโรคมะเร็งกับองค์กรชั้นนำในระดับนานาชาติทั่วโลกมาอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลาการดำเนินงาน สถาบันมะเร็งแห่งชาติมีความมุ่งมั่นในการให้บริการที่มีคุณภาพและพัฒนางานด้านวิชาการอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด ส่งผลให้ได้รับรางวัลทั้งในระดับองค์กรและระดับบุคคลจำนวนมาก ที่สำคัญได้แก่ ประกาศนียบัตรรับรองกระบวนการคุณภาพสถานพยาบาลครั้งที่สอง จากสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล หรือสรพ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนของกรมการแพทย์เข้ารับรางวัลหน่วยงานพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมดีเด่นของกระทรวงสาธารณสุข ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และอีกความภาคภูมิใจคือการได้รับรางวัลบริการภาครัฐแห่งชาติ ประเภทรางวัลนวัตกรรมการบริการที่เป็นเลิศระดับดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากผลงานนวัตกรรมการค้นหาภาวะข้อไหล่ติดหลังการผ่าตัดมะเร็งเต้านม จากสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ หรือกพรสถาบันมะเร็งแห่งชาติจะยังคงเดินหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในภารกิจด้านการกำหนดนโยบายการควบคุมและป้องกันโรคมะเร็งระดับชาติ และภารกิจการเป็นศูนย์ความเป็นเลิศด้านโรคมะเร็งอย่างครบวงจรเพื่อบรรลุเป้าหมายที่สำคัญ คือให้ประชาชนชาวไทยพ้นภัยจากโรคมะเร็ง
รวมมือรวมพลัง รวมสร้างสรรค์วันที่ยิ่งใหญ่ สถาบันมะเร็งพร้อมใจ สู่จุดหมายเพื่อไทยทุกคน เราจะมุ่งมั่นสู้ต่อ ไม่ท้อแม้วันเวียนผ่าน สถาบันรวมวิชาการพร้อมทำสงครามกับโรคร้าย รวมพลังเราทุกคน ไม่สนจะนานแค่ไหน สักวันเราคงต้องมีชัย มีวันสดใสในกมล รวมมือรวมพลัง รวมสร้างสรรค์วันที่ยิ่งใหญ่ สถาบันมะเร็งพร้อมใจ สู่จุดหมายเพื่อไทยทุกคน วันเวลา จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปใจไม่เคยหวั่น สามัคคี นั่นคือพลัง ร่วมกันทำเพื่อปวงชน บริการด้วยหัวใจ เหนื่อยล้าเพียงใดไม่บ่น เราพร้อมใจ กันทุกคนเพื่อปวงชนชาติไทย รวมมือรวมพลัง รวมสร้างสรรค์วันที่ยิ่งใหญ่ สถาบันมะเร็งพร้อมใจ สู่จุดหมายเพื่อไทยทุกคน รวมมือรวมพลัง รวมสร้างสรรค์วันที่ยิ่งใหญ่ สถาบันและศูนย์รวมใจ สู่จุดหมาย เพื่อไทยทุกคน